ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับการแนะนำเว็บไซต์ค่ะที่สามารถเพิ่มยอดตามบนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ค่ะ โดยวันนี้นะคะสิ่งที่มาสอนเพื่อนค่ะจะเป็นการเพิ่มยอดไลค์อีโมจินะคะของโพสต์ Facebook นั่นเองค่ะ โดยวิธีการหาก็ง่ายมากๆเลยค่ะ อย่างแรกก็ให้เพื่อนนะคะคลิกลิงก์ที่ทางเราไปไว้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ เข้ามาสู่เว็บไซต์กันก่อนค่ะ โดยเว็บไซต์นะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ก่อนจะเข้าใช้งานเรามากดสมัครสมาชิกโดยกดที่แท็บสีเขียวกันก่อนนะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วก็ทำการกรอกข้อมูลพวกนี้ให้ครบถ้วนเลยค่ะ แล้วติ๊กฉันเป็นมนุษย์ด้วยนะคะ แล้วสมัครเข้ามาใช้งานได้เลยค่ะ ส่วนใครจะล็อกอินผ่านทาง Google ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ส่วนทางเรามีบัญชีเราจะลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ เมื่อกดลงชื่อเข้ามาใช้งานก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ อย่างแรกก็มาเลือกคำสั่งซื้อใหม่ก่อนค่ะ จากนั้นแพลตฟอร์มที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook เราก็เลือก Facebook ได้เลยค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาก็เจอคำว่าหมวดหมู่นะคะ เมื่อคลิกเข้าไปจะเจอหัวข้อหลากหลายหัวข้อเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะเราต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์นะคะที่เป็นไลค์อีโมจิค่ะ เดี๋ยวเราใช้เป็นตัวนี้กันนะคะ จากนั้นค่ะเราจะมาเลือกหัวข้อบริการกันต่อค่ะ ซึ่งบริการก็มีหลากหลายหัวข้อแบบนี้เลย เพื่อนก็สามารถเลือกใช้งานตามความต้องการได้เลยค่ะ ส่วนทางเราค่ะจะเลือกใช้เป็นตัวแรกค่ะที่เป็นอีโมจิรูปหัวใจนะคะ จากนั้นก็มาที่ช่องลิงก์ค่ะ แล้วก็ให้กลับไปที่หน้า Facebook ทำการกดแชร์ตรงนี้ขึ้นมานะคะ แล้วกดคัดลอกลิงก์ได้เลยค่ะ แล้วก็นำลิงก์นะคะมาวางที่ช่องลิงก์แบบนี้ จากนั้นก็ใส่จำนวนที่ต้องการเพิ่มค่ะ โดยทางเราต้องการเพิ่มอีกสัก 50 จำนวนนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะใส่เพิ่มไปมากกว่านี้ก็สามารถที่จะ คีย์ตัวเลขเพิ่มเติมเข้าไปได้เลยค่ะ ก็จะมีเวลาเฉลี่ยค่าใช้จ่ายคำนวณมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อกดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วจะมีแท็บสีเขียวขึ้นมาค่ะ นั่นหมายความว่าเว็บไซต์ได้รับการสั่งซื้อของเพื่อนๆแล้วนั่นเองนะคะ เพื่อนก็สามารถเข้าไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นเป็นออเดอร์ใหม่ของคุณนะคะ ขึ้นมาแบบนี้เลย จะมีการระบุเลขออเดอร์ทางด้านนี้ค่ะ แล้วก็วันที่เวลาที่ทำการสั่งซื้อ รวมถึงสถานะเว็บไซต์ด้วยนะคะ ระหว่างที่เรารอดำเนินการอยู่เราไปดูห้องต่างของทางเว็บไซต์นี้กันก่อนค่ะสำหรับหัวข้อการเติมเงินเว็บไซต์จะมี 3 ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกเป็นช่องทางพร้อมเพย์ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็รองรับทุกธนาคารเลยนะคะ เมื่อเติมเงิน 500 บาทก็ได้รับโบนัสอีก 5% ไปด้วยค่ะ การเติมเงินก็ง่ายเช่นกันค่ะ ให้มาที่ช่องยอดเงินนะคะกรอกตรงเงินที่ต้องการเติมได้เลยค่ะ เมื่อกดเติมเงินเข้ามาก็จะมี QR code ค่ะ ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ก็ทำการสแกนหรือบันทึกรูปภาพไปก็ได้ค่ะช่องทางที่ 2 เป็นช่องทาง True Money Wallet นะคะ จะมีคำแนะนำนะคะ ขึ้นมาแบบนี้ก็ให้ทำการอ่านทุกครั้งก่อนที่ทำการเติมเงินค่ะ เมื่ออ่านครบถ้วนเข้าใจแล้วก็มาที่ช่องยอดเงินทำการเติมเงินได้เลยค่ะ เมื่อคีย์ตัวเงินเข้าไปแล้วก็จะมีการคิดค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมเข้ามานะคะ แล้วก็มีการรวมยอดทั้งหมดให้กับเพื่อนๆเรียบร้อยเลยค่ะ ก็สามารถกดเติมเงินเข้ามาได้อีกเช่นกันนะคะ ช่องทางที่ 3 เป็นช่องทางคริปโตค่ะ เป็นช่องทางสกุลเงินต่างประเทศที่รองรับทุกสกุลเงินเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เพื่อนสามารถเลือกเข้ามาใช้งานกันได้เลยค่ะ หัวข้อต่อมาค่ะ เป็นหัวข้อของการติดต่อแอดมินสำหรับเพื่อนที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์แล้วเกิดปัญหานะคะ ก็ให้มาสร้างตัวช่วยเหลือที่ช่องทางนี้ได้เลยค่ะ โดยมาคลิกเลือกหมวดหมู่ที่ต้องการนะคะ แล้วก็เลือกหัวข้อที่ต้องการแจ้งปัญหาให้เรียบร้อยค่ะ และที่สำคัญคือเลขออเดอร์นะคะกรอกครบให้ครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องด้วยค่ะ ส่วนใครที่ต้องการจะพิมพ์ข้อความหรือแนบไฟล์แนบรูปภาพ ก็สามารถเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ส่งตัวเข้ามาได้เลยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งค่ะคือช่องทาง Line OA สามารถแอดไลน์มาที่ @km-social ได้เลยนะคะหรือจะกดทางรูปไลน์แล้วก็สแกนมาเพื่อติดต่อแอดมินก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ ต่อมาจะเป็นหัวข้อการแนะนำเพื่อนนะคะ เพื่อนที่เข้ามาใช้งานก็มาคัดลอกลิงก์ข้างหน้านี้ของตัวเองค่ะ ส่งต่อให้คนอื่นหรือคนที่รู้จักให้เข้ามาใช้งานร่วมด้วยได้เลยนะคะ ถ้ามีการสมัครเข้ามาใช้งานระดับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก 5% ไปด้วยเลยค่ะ และยังมีในส่วนของการรับชมซีรีส์หนังจีนด้วยค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใช้งานค่ะ ก็ได้รับชมซีรีส์หนังจีนที่มีมากกว่า 1,260 รายการเลยนะคะ แล้วก็จะมีการอัปเดตใหม่ให้กับเพื่อนๆทุกๆเดือนด้วยค่ะ แต่เงื่อนไขคือต้องใช้งานเว็บไซต์ครบ 500 วันก่อนนะคะ จึงจะสามารถรับชมได้แบบฟรีๆค่ะ ต่อมาเรามาดูคำสั่งซื้อกันดีกว่าค่ะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะ เราจะกลับไปที่หน้า Facebook กันค่ะ เดี๋ยวเราทำการ refresh สักหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อทำการ refresh ให้เพื่อนสังเกตค่ะตอนนี้นะคะ ยอดไลค์อีโมจิก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวยอดไลค์แล้วก็อีโมจิที่เป็นรูปหัวใจก็ขึ้นนำมาเป็นที่เรียบร้อยจากเดิมที่มีเพียงแค่ 74 เท่านั้นเองค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นบริการที่ดีของทางเว็บไซต์ แล้วก็รวดเร็วมากๆสำหรับคนที่เข้ามาใช้งานค่ะ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ที่ทางเราค่ะ ไปไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ลองมาเล่นแล้วก็มาลองใช้งานกันดูก่อนได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเทคนิคในการเพิ่มยอดไลค์อีโมจิของ Facebook ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าครั้งหน้านะคะ มีที่ดีๆหรือที่ใหม่ๆมาแนะนำอีกนะคะ ก็รอติดตามรอรับชมกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ทางเราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ